เหตุการณ์ในท้องเรื่อง บ้านนอกเข้ากรุงจะเป็นไปอย่างไร ติดตามรับชมกันเลยนะครับสำหรับคืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่ วัด บึงทองหลางนะครับลาดพร้าวซอยร้อยหนึ่ง เป็นงานบรรจุอัฐิ ของคุณพ่ออุ่น
เชียร์จูโหล
พร้อมวงนะครับคุณแม่ฉลาดเป็นเจ้าภาพ
สวัสดีครับ ขอบคุณป้ายไฟสวยๆด้วยนะคะ ที่นั่งหน้านี่ก็สวยทุกคนเลยเนาะ น้ำ ฉันชื่อ กำนันเพชร คุมไป ทั้งเจ็ดแปดบาง ตั้งแต่ สามเรือนยันบ้านสร้างทุกคนต้องอ้างชื่อเสียง ผมมีทางรวยรายด้านเพราะผมเป็นขุนบ้านใต้ดิน มีสเปค เช็คบิล เที่ยวได้กิน ดอกเบี้ย ได้ปล่อยเงินกู้ นอกระบบถ้าใครหลบตามจับ ไม่ส่งเงินต้องระงับ บางรายถึงกับปรับ สารเตียต้องหน้าเลือดเชือดฟันเขาเรียกกำนัน มาเปียก ผมเองมีชื่อว่ากำนันเพชร แถวย่านด้านนี้ รู้จักฉันดีในนามเศรษฐีเพชร เมื่อครั้งก่อนนั้นนะนะเป็นถึงขุนคลังหลวง ด้วยความระโมบโลภมากของเราละแม่นะเห็นเงินไม่ได้ว่าอย่างนั้นเธอเป็นถึงขุนคลัง เราละอดใจไม่ไหว นะ นี่ไง เห็นเงินแล้ว
ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอเวลาสักครู่ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ชม
ขอบคุณนะครับขอบคุณต่อๆนะครับ
ไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ชมไลฟ์สดอยู่นะครับไม่ได้มาก็ยังมีรางวัล
ขอบคุณครับ
โอนมาให้
ด้วยความระโมบโลภมากของเรา
แอดมิน
เกิดยักยอกเงินของหลวงมา พระองค์ท่านเสือไทยจับได้เลยมีคำสั่ง ในประเทศชั้นกำนันเพชร ให้ออกมาอยู่ที่บ้านนอก แต่ใครจะมาฉลาดหลักแหลมเกินฉันไม่เกินเลย ฉันได้นำเงินที่ยักยอกมานั้นแต่ติดตัวมาบ้างนะ ติดกระเป๋าตังค์ตัวเองมาบ้าง ก็เที่ยวมาแจกจ่ายปล่อยเงินกู้กินดอกเข้าไปรายวันบ้างรายเดือนบ้างรายปีบ้าง ในเมื่อฉันมีลูกหนี้ ก็ต้องมีต้นบัญชีต้องคอยจดคอยจำว่าใครบ้างที่เป็นลูกหนี้ฉันลูกน้องฉันนั้นมีชื่อว่าไอ้พันและดูสิเนี่ยป่านนี้ฉันตื่นแล้วมันยังไม่ตื่นอีกเดี๋ยวจะลองเรียกมันดูไอ้พัน
ครับ
ไอ้พันเว้ย
ครับพบกับดาวตลกกองฟางครับ
ไอ้พัน
เอาเฮ้ยไปไหนล่ะ
ไอ้พันเว้ย ไอ้พัน
อ้าว โหเขากรีดขนาดนี้เองยังไม่ได้ยินเหรอเนี่ย
กูก็จะร้องเรียกมึงจนกว่าจะรับปากกันนะ
มาแล้วครับท่านเศรษฐีมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
นี่มึงไปไหนมาไหนมาทำไมกูเรียกตรงนั้นไม่ได้ยิน
โอ้ยก็เวลานี้ผมเพิ่งตื่นครับ
ฮะ เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นครับท่านเศรษฐี
นี่กูเป็นเจ้านายมึงก็ตื่นตั้งแต่ไก่โหมึงเป็นลูกน้องกูกินเงินเดือนกูเนี่ยเพิ่งตื่น
ครับ
ถามอย่างหนึ่ง อย่างแรกที่มึงตื่นมาทำอะไรให้บ้านกูบ้าง
อย่างแรกเลยนะ
เออ
ล้างหน้าแปรงฟันครับ
คนเราเนี่ยนะกิจวัตรประจำวันเนี่ยมันต้องล้างหน้าแปรงฟันเป็นของธรรมดาแต่อย่างแรกที่กูเสียตังค์จ้างมึงและทำงานให้กูได้เนี่ยมึงทำอะไรประโยชน์ให้บ้านกูบ้าง
ครับ อย่างแรกที่ล้างหน้าแปรงฟันหลังจากนี้นะ
เออ
จิบกาแฟครับท่าน
ฮะ จิบกาแฟ
ผมติดคาเฟอีน
โอ้โห ไอ้พาน
ครับ
ไอ้ที่ผาย ที่ข้าอย่างมึงลูกน้องอย่างมึงได้กินกาแฟ
ทำไมล่ะท่านผมกินมันไม่ได้
กูเนี่ยนะเป็นเศรษฐีมีหน้ามีตามีเงินมีทองทุกวันนี้กาแฟกูยังไม่เคยกินเลย
ครับ อะไรท่านจิบอะไร
กูแดกน้ำข้าว
ถึงว่าหมาแถวบ้านผอมทุกตัวเลย
เฮ้ย วันนี้กูเรียกมึงมานะกูอยากรู้ว่า
ครับ
เงินที่เราต้องไปเก็บดอกวันนี้มีใครบ้านไหนบ้างลองว่ามาสิ
อ๋อ ผมเป็นต้นบัญชีของท่านเศรษฐีใช่ไหมก็ต้องคอยจดว่าใครเนี่ยมากู้หนี้ยืมสินไปบ้างใช่ไหมนี่อยากจะบอกว่าตลาดอะที่แกไปปล่อยเงินไว้อะ
เออ เออ ตลาด
ที่ลาดพร้าวอะ
แถวลาดพร้าวเนี่ยนะ
แถวลาดพร้าวแผงผักแผงปลา
เออ
ได้ยินกับหูเลยมานินทาแกเศรษฐี
มันว่าไงกู
ราคาเป็นลูกน้องด้วยใครจะไปทนได้
เอาอย่างนั้น
มันบอกว่าท่านเศรษฐีเป็นคนใช้ไม่ได้
เฮ้ย
เป็นคนหน้าเลือดหน้าเงินเห็นแก่ตัว
อือหือ
และใครได้ยินกับหูงั้นแล้วใครจะไปทนได้คาเลยเถียงกันไปเลยหยุดอย่างนี้นะแก
เออ
ท่านเศรษฐีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนหน้าเลือดหน้าเงิน
ต้องให้ได้อย่างนี้
เขาเป็นคนหน้าสตีน เชื่อไหมมันเงียบทั้งตลาด
เออนี่เดี๋ยวคราวหลัง
เดี๋ยวเกิดใครพูดอีกนะ
กูไปเดินตลาดเดี๋ยวกูจัดการมังเอง
ยอมไม่ได้นะเศรษฐี
แล้ว แหมอุตส่าห์เสียตังค่าเครื่องบินไปถึงเกาหลีปั่นหน้าไปส้นตีนมาให้กูจะได้
ไม่รู้ใครได้ยินอย่างเงี้ย
เอาละเดี๋ยวกูไปจัดการเองเอาที่ว่าเราต้องไปเก็บวันนี้มีใครบ้าง
ได้ได้ได้ผมจดไว้แล้วนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตดูบัญชีก่อน
ว่ามา
เศรษฐี
ว่าไง
นี่เลยยายอินห้าพันยายจันห้าร้อยยายจ้อยห้าบาทยายจาดแปดสิบยังไม่ได้เอาไปแต่จดไว้ก่อน
เออ เฮ้ย เขายังไม่ได้เอาไปมึงจดไปได้ยังไงเรา
พวกนี้ขาประจำ
เฮ้ยจริงล่ะ
ใช่จ้ะ
ดีมากดีมาก
นี่ที่จะต้องไปเก็บนี่นะ
วันนี้วันนี้
ยายสายทั้งต้นทั้งดอกนี่หกช่าง
ยายสอยที่เช่านากูทำอยู่หลังบ้านเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เอาแล้วเวลาเขามาเอาเงินที่มึงมึงยึดอะไรเขาไปบ้าง
ที่นาไงครับ
ฮะ ยึดที่นา
ใช่
ก็ที่นาที่มันทำที่นาของกูมึงยึดจะได้อะไรขึ้นมาแล้ว
ก็แกบอกว่าให้ยึดอะไรไว้ข้าก็ยึดที่นาไว้ก่อนไง
ไม่ได้การแล้วไอ้พันเดี๋ยววันนี้ไปบ้านอีสาย
ครับ ได้ครับ
ไปทวงเงินทั้งต้นทั้งดอกถ้ามันไม่มีเงินให้เราเจออะไรเอาแม่งให้หมด
เจอหมู
เอาหมู
เจอควาย
เอาควาย
เจอหมา
เอาหมา
เอายันหมา
กำนันเพชร ตั้งใจ เอ้ยตั้งใจไม่อยู่ช้าไปเก็บเงินเช่า นา กับยายสาย
ไปท่านเศรษฐีเดี๋ยวข้าจะคอยระวังหลังให้
รีบไป
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับ จากท้องเรื่องบ้านนอกเข้ากรุง และสำหรับ